เหี้ย ตัวเดียวเนี่ย
ลอยได้อยู่ลอยได้อยู่
สวยเลยอะ
ด้วย
อืม
อ๋อไม่หลุดเว้ย โอ้โหซิกเซน
หากว่าจะเจอ
สัมผัสมรณะ ปลาช่อนครับใช้สัก3ขีดได้ไหม ฮะไข่7ครับเลี้ยงสัก6 เดือน ซิกเซนครับ action ว่ายน้ำ ผึ้งว่ายน้ำครับผึ้งยาง ปีกนี่มีปัญหานะครับเรื่องปีกมีปัญหาปีกจะหุบได้ให้ตัวปกตินะครับ โอเคครับถ่ายรูปครับ ถ่ายรูปก่อน เดี๋ยวจะปล่อยครับตัวนี้ ปล่อย ซิกเซนครับ โอ้ยตั้งแต่เช้าพวกนี้ปล่อยปลาครับ ไป แค่นี้นะ ตรงไหนไม่มีมันก็ไม่มีจริงๆนะปลาเนี่ย
มีปุ๊บมีแจ็ค หมดตัวแล้วมั้ง ตรงนี้
ปลาอะไรขึ้น
มันขึ้นไม่ได้กัด
อ๋อครับยังมีตัวอยู่ ตัวใหญ่ด้วย
ขึ้นได้ไหม ซิกเซนครับ
ใหญ่ซะด้วย
สนุก ไม่ทันไม่ทันยกแม่ง ซิกเซนครับ
กูเสียวจะหลุดตายห่า
ว่ายน้ำ action ว่ายน้ำครับ สีเขียวครับปลาช่อนไซส์โอ้ยหลุดแล้ว ปลาช่อนไซส์ปากฉีก ปลาช่อนไซส์สัก7 ขีดได้ไหม
เฉียดโลอะ
7 โลอ่ะ
เฉียดโลเลยแหละ
เฉียดโลเลยอะ
อย่าเพิ่งใจเย็นเดี๋ยวปล่อยใจเย็น ตัวนี้นะครับซิกเซนตัวนี้โอ้ยตัวอะไรมาด้วยนะ ตัวนี้เป็นงาน ตัวใหม่จากอาร์มันโดนะครับเป็นซิกเซนนะครับ action ว่ายน้ำ ว่ายน้ำนะครับปีกตัวนี้จะมีหน้าที่ตีน้ำครับ ซ้ายขวาซ้ายขวาซ้ายขวา นะครับตัวนี้ มีหน้าที่ตีน้ำซ้ายขวาซ้ายขวาซ้ายขวานะครับ จัดทรงก่อนแป๊บหนึ่ง นี่ครับ มันจะมีหน้าที่ตีน้ำนะครับตัวเนี้ยตีน้ำสามารถให้ตัวได้ปกตินะครับหน้าหลังปลากินมีปัญหาครับเพราะปีกมันจะหุบได้หมดเลยครับ นี่ครับเป็น action ว่ายน้ำแบบนี้ครับแล้วก็ตีน้ำดัง ตึมตึมตึมเป็นกลุ่มยางครับตัวนี้ผึ้งยาง ซิกเซนครับ ผึ้งยางซิกเซนเอานี่ก็ดิ้นตายเลยเดี๋ยวก็ตายแล้วมึง เดี๋ยวถ่ายรูปเลยครับ
แค่นี้นะ
แค่นี้นะ <laughs> เดี๋ยวปล่อยเลยนะครับตัวนี้ เดี๋ยวจะปล่อยครับ ซิกเซนครับ action ว่ายน้ำ ปลาช่อนไซส์เกือบโลครับตอนนี้เดี๋ยวปล่อย ปล่อย แล้วก็รอให้หายใจก่อนครับ รอให้หายใจก่อนเดี๋ยวปลาก็ช็อกน้ำครับ หายใจแป๊บนึง อาปากหายใจละเหนื่อยครับ เหนื่อย ต้องรอให้หายใจแป๊บนึงนะครับแป๊บนึงเดี๋ยวจะให้วิ่งออกไปเองครับ เดี๋ยวจะให้วิ่งออกไปเอง นะครับเดี๋ยววิ่งไปเองไปแล้วครับ สุดยอดครับอาร์มันโดซิกเซน แค่นี้นะ โอ้ ลากเลยว่ะไปวัด
คันเบ็ดหลุดมือ
ปลาอยู่ปลาอยู่
ไอ้เหี้ย
มันไม่ถนัดวัดออกฝั่งขวา ถนัดออกฝั่งซ้าย คันเบ็ดจะล่วงน้ำเลย
ตัวใหญ่อยู่
ได้ซ้ายอยู่
ได้ใหญ่อยู่
อีตัวเมื่อวานนะ
เห็นไหม เห็นสักกันปะ
ไม่เห็นนะเพราะเราซูมเธออะ
คันเบ็ดเกือบหลุดมือครับตัวนี้
แต่เห็นตอนมันคันเบ็ดหล่นมือ
เห็นเหรอ
ทุเรศชิบหายเลย
อาร์มันโดซิกเซน เต็มคอ
ถ่ายรูปแล้วก็ปล่อย
ปล่อยครับ เดี๋ยวถ่ายรูปก่อน
มาแล้วมาแล้วตัวแรก
โหตามมานึกว่าจะไม่เอานะปล่อยครับตัวนี้ กลับไปอยู่ที่เดิม
Catch and Release แค่นี้นะ
สวยมาก
แค่นี้นะ
เองเต็มวัดไม้
สายพันธุ์ก่อน
ทีเดียว อือฮึ
เดี๋ยวหายแวบไปเลยอะ
โดนแน่มึงรอบเนี้ย
อยู่ ไปสวยสวย
ตัดหน้าตัดหน้า ซิกเซนครับ ยางว่ายน้ำครับ
นึกว่ามันจะไม่กัดแล้วน่ะ
เหมือนมันพักที่แรกอะ ซิกเซนสีแดงครับ ว่ายน้ำครับ ตอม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  action ว่ายน้ำครับ สีแดงครับ อาร์มันโดซิกเซนส์ครับ สีแดง ครับ ผึ้งยางว่ายน้ำครับ action สัมผัสมรณะครับ เดี๋ยวถ่ายรูปแล้วก็จะปล่อยครับ ถ่ายรูปปั๊บครับ แค่นี้นะ เดี๋ยวจะปล่อยนะครับ ซิกเซนดีๆอยู่นี่ ปล่อยครับตอนนี้ ไป ไป ยอดครับแค่นี้นะ